พักหนึ่งมันก็มี มีอื้อเตือนอ่ะ
ครับฮะ
แต่ว่ารอบไม่ได้ดังไงแล้วก็ไต่ให้เด้งกลับไม่รู้ว่าอะไร
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวมันเข้ามากิน นี่ป่ะ
เราเข้าไปแอบในเต็นท์แล้ว
<laughs>
เข้าไปอยู่ในรูหนูได้อยู่ รอบที่แล้ว
เราเสร็จแล้ว เฮ้ย ของผมไปดิ เฮ้ยต้องไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นสเปซไปเร็วเร็วเร็ว
ปิดหน้าลอกก่อนดิ
เข้าตอไปแล้ว
สายมันไม่มีอะดิ
อาอยู่นะ
อยู่ปะ
ฮะ งัดแรงๆไปเลยพี
อยู่ขึ้นขึ้นเรือพี่
อีเหรอ
อยู่ขึ้นเรือ มามาเดี๋ยวผมเอาพี่แปลงผม
ไปไปไป
เอาละวะตัดไปขนาดนั้นยังจะมีตออีกเหรอ เฮ้ยมันกินแบบรุนแรงมากเลยอะ
เออ กินจนสายหมดสปูนอ่ะ
มันหมดแล้วตีจนหมด
อยู่ปะ
มาเดี๋ยวผมไปเองก็ได้พี่ แรงแรงไม่เฉย
มันไปตอนที่มัน มันก็ดิ้นอยู่นะ
ดูไต่ ลงเรือไปเอาปลานะ ระวังหัวต้อนะมีคันเบ็ดอีกคันนึงนะ แล้วบัดเดินไปจับคันนั้นหน่อยดิ จะอยู่อ่ะ อยู่ป่ะบัด
มันนิ่งๆนะ
นิ่งๆไง
ได้วัดป่ะล่ะ
วัด
ตอนวัดมันมีอะไรวะ
มีตึกอยู่ตึกหนึ่ง
ตึก
เป็นเข้าต่ออะไรมันตึงไปเลย มันนิ่งๆอ่ะ
คือมันปื๊ดปุ๊บมันก็หมดแล้วไงใช่ป่ะ
หมดเลยมาถึงมัน
เออ
กระแทกตรงนั้นปึ้งเลย ปลามันต้องเข้าดิ มันต้องฝัง
วิ่งทำไมถ้ามันมีตัวมันต้องวิ่งแล้วเนี่ย
ปลาไม่อยู่แล้ว
ไม่มีสายส่งให้มันนี่เนาะ
แม่งรุนแรงด้วย
ข้าวกูก็จะข้าวกูจะ
เข้าต่อไปแล้ววะ
เอาให้ได้นะเอาให้ได้นะต่อต่อยัง
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วอ่ะเอ็นมันเล็กด้วย
เอ็นเล็กที่ไหน
โคตรหนักเลย
หย่อนเข้าไปให้มันเดี๋ยว
มันไม่ยุบไม่ยับ
ปล่อยแป๊บนึงเดี๋ยวมันวิ่งออก
มันเข้าสาหร่ายเปล่า
ไม่รู้อะแต่แบบ ตอนแรกออกมาแล้วนะ
บัมบัมเข้าไปเร็ว
เอาไว้ลุง
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
โอ้เดินลงน้ำไปเลยโอ้
ตัวแรกตัวแรก
ให้ผมเดินลงน้ำเลยเหรอ
เดี๋ยว เออยังไม่ได้อาบน้ำลงเลย
ลงได้ก็ลงเลย เดี๋ยวมาทางนี้
แล้วหมูหมุนดิอย่าไปงัดนึกล้างกับมันไว้
น้ำไม่ลึกหรอกลุงน้ำไม่ลึกหรอกตรงหญ้า เดินตามไปเลยเดินลงไปเลย
ไม่ลึกก็บ้าละ
ไม่ลึก
เข้าอีกแล้ว
โอ้ย
เดินออกไปเลย
อุ้ยตัวนี้
กล้าเข้าบ้างไม่เข้าผม ข่าวกูจะไม่จะลงไปเอง
หมูดึกงัดงัด
โคตรเย็นเลย พอเลยดิ มันมาไปถ้าพ่อจะลงอ่ะ
เก็บสายเยอะๆดิโยกน้อยๆนี่
ลงไปดิทั้งคนเยอะทั้งคนตักอ่ะ
เออ
น้ำแค่ไม่ถึง นั่นเอง
อุ้ยปากกาปากกาปากกาตัวสี่โล
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ลงมาทน
ใจเย็นลงไปดิไม่ต้องกลัวหรอก
ทน
สำเร็จ
อืม
สองโลไหม
งั้นเสียง อืมมันด่าด้วย
เหี้ยเหี้ยหมด เนี่ยดูดิ
เบ็ดง้างใช่ไหม
ไม่ <coughs> งาม
อืมโอเค
ยาแล้วเข้ายาก
ไหนวะ
เหี้ยชนต่อ
ไหนวะ กลับไปแล้ว
กลับไปอีกแล้ว
ทางนี้ อย่าอย่าให้มันรู้เดี๋ยวมันรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน
เวลาขึ้นมาได้
โอ้ยแดดสาย
ข้าววัว
นู่นนู่นอยู่นู่น
ไม่ไปนู่นก็พอนะพอเสียต้นไม้ ไปพันต้นไม้มาเสร็จเลย เห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมไม้อ่ะ เห็นไหมไม้เห็นไหมจะเดินไปหาอะไร
เดินไล่ก่อนเดินไล่ เดินไล่ให้มันออกจากต้นไม้
เฮ้ย
กาดำไหมเหรอ
อ่า
กาใช่ปะ
เออ กา กาแดงคือ ใจเย็นนะอย่าเบรกหนักนะขาดนะ ต้องลง กา สอง
เบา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  เบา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  มันจะเข้าตออีกแล้วเนี่ย เราเดินเดินให้มันออกจากตอก่อน ให้มันตื่นก่อน ให้มันหนีไปทางนู้น
มีข้าวก็จะไหม้เนี่ยไม่ จะได้ตัวแล้วเนี่ย โอ้ตัวสวยด้วย ตัวสวยตัวสวย เย็นเย็นเรื่อยๆ หางก็วิ่งหาต้นไม้
เออว่ะ ไอ้ขี่
อุ้ยวิ่งเข้ากระเช้า
อุ้ย
แถวนี้
มองไม่เห็นด้วยมันไม่มีไฟไง
นี่อยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
กามา
เฮ้ยรอแล้ว
โอ้โห
ถ่ายกล้องด้วยว่ะ
โอ้ยกราฟมากลางคืน
มาตอนมืดเลย
สิบห้าปอนด์
โอ้ยสิบห้าที่ไหนอันนี้สิบสอง
สิบสองปอนด์
เออสิบสองปอนด์
สามอัพ
โอ้โห
เอาถือไปเดี๋ยวพ่อจะดูข้าว
โอ้ส่องไฟไว้ก่อนมาเอาขึ้นมาขึ้นขึ้น ทางนี้ทางนี้นี่ระวังโดนใครไปข้างบน
กำลังกะว่าจะเปิดเพลงนั่งฟังตกปลาชิว
โอ้มาแล้ว เอาละครับนึกว่ากดนะโอ้โหกลายเป็นกาดำ โอ้โห โอเคครับไปเก็บปลาครับ
หันขึ้นมาดิโอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย
เอ้ยรู้รู้รู้
ตั้งขึ้นมาดิ
ทำไมไม่เดินมา
โอ้ย งัดหนีก็ช่างทำไมเนี่ยงัดสวิงสวิงทำไมเนี่ย
มาแล้วโดนจริงๆ กัดป๊อป นี่
สวยงาม
ผลงานปลาผลงานปลา นะนี่นี่ตัวบอสนี่สองตัวนี้ กระดำนะ มีสีใหญ่ ตัวนี้
บรรยากาศมันได้แล้ว
เจ็ดแปดโลได้ ตัวใหญ่นี่น่าจะมีแปดโลนะ
อืมใช่ใช่